สวัสดีน้องๆที่มันอยู่คลิปนี้พี่จะมาเล่นแมปสงครามแห่ง สงครามอเมริกากับญี่ปุ่นนะครับมันพี่เล่นอะไรพี่เล่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเยอะเลยขอบีนะ พี่เล่นเยอะแล้วทีเนี้ยพี่เล่นเยอะนะ โอ้โหทหารเฮ้ยเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยจะเอาเรือเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เครื่องบินเครื่องบิน เล่นยังไง อะไรนะ อเมริกาเอ้ย ญี่ปุ่นก็จะเจริญเดี๋ยวคนอย่างลืมละ ญี่ปุ่นก็จะ เจริญ อันนี้อะไรเอ้าชิบหายแล้วระเบิดเสียโอ้ ยิง วางซ่าเอาเออนี่คือเรานี่เพื่อนเรา ใจเย็นใจเย็นยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงกับเราเลย นี่อะไร ญี่ปุ่นก็เอาเจริญนี่เหมือนนี่โคตรเล่นแล้วเหมือนนี่โคตรสุดเลยสงครามแห่งอเมริกากับ โซเวียตเอ้ยยังไม่ได้โซเวียตรัสเซียบอกว่า แล้วญี่ปุ่นมาช่วยแล้วยิงปึ๊บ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 ไอ้เหี้ยหน่อย ยิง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  กระสุนหมดง่ายนะเว้ย ยิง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  ทนได้ไหมไม่ได้เอ้ย อายเอาไปเอาจ้าเจ้าผู้อเมริกา อ้าหล่น แตะหนึ่งสวย โอ้ยญี่ปุ่นโดนอะไรมาวะ โอเค ถ้าเราซื้อเรือแบบไปแพงไหมเออเรือบ้าอะไรเครื่องบินอะไร นี่คุยผมเห็นนี่เครื่องบินนี้เพื่อนเขาเดินด้วยไหมเอาไหม บอนั่นด้วยบอ เอาที่นั่นจริงเหรอ ไม่เป็นไร โซเวียเอ้ย อเมริ โอ้ยญี่ปุ่นโอนเจริญมาช่วยแล้วเอ้ยไอ้นี่มือนะโอ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็โอนเจริญให้ได้ญี่ปุ่นเอ้ยเดี๋ยว เจ้าเอถูกเยอะเอถูกทำลายแล้ว เฮ้ยไม่ได้นะมันถูกเยอะแล้วรีบไปเลยรีบไปเลย go go รีบไปแล้ว คลิปนี้แหละคือคลิปสงครามแห่ง สงครามอเมริกากับญี่ปุ่น ผมก็รู้ว่าเครื่องบินมันขับน้ำมาเลยนานจริงๆไหมเออแบบนี้ก็สะดวกนะเว้ย คลิปนี้ที่หาเม็ดเล่นๆเฉยเพราะมันไม่มีเม็ดไหนเล่นแล้วอะ เฮ้ย อเมริกา อเมริกามาแล้วนี่ยิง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  อเมริกาอเมริการะเบิดนิวเคลียร์ ฉันไม่อายแล้วอ่ะ ทุกโอ้เชี่ยนะกู เฮ้ยไม่ไหวนะ ครับทุกคนเพื่อให้ญี่ปุ่นนะ เออหนึ่งก่อนนะหนึ่งก่อนหนึ่งก่อน โอเคนี่แหละ วิธีสู้กับเรา ไปเลยเครื่องบินไปเลย ดึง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  เฮ้ย ฉันทำอะไรคู่มือนะไม่เอา เอาเครื่องบินล้างเฮ้ย อเมริกาเอ้ย เอาคน ทุกคน ผมพอแล้ว พอทำสิ่งนี้แล้วครับ เป็นสิ่งที่คือเกือบว่ามันทำให้ผมอายได้กันนะผมก็ยอมทำเพื่อญี่ปุ่นนะครับ ไปลูกหนึ่งเสียก่อนลูกหนึ่งเสีย ปืน บานไซ ว้าวไม่ตายง่ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ไว้ตายทีแต่ว่า ทุกคนทหารขอลาก่อนนะครับ โอ้ ฉันจะไม่ยอมแพ้แน่นอน คลิปนี้มาเล่นเฉยเล่นเฉยเล่นให้ดูเฉย อะไรวะอันนี้เป็นอะไรวะ ไป เอากินละ อย่าไปโยนน้ำนะลงน้ำมาชิบหายนะ ไปคนแล้วเข้า เดิน ไปกันเถอะ สงครามที่อเมริกา ไม่รู้ว่ามันมีจริงไหมก็น่าจะมีแหละ นี่มีนี่ถ้าไม่มีถ้าสงครามไม่มีจริงก็มีอำนาจก็ไม่มีนะมีมันไซอ่ะ ชิหายไงเรือพังแล้วอายเถอะอายหายเถอะอายหาไปซะ เร็วๆชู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 แล้วชูแล้ว บางซ้าย โอ้ยเข้าไปถึงคนผู้ชมเข้าไม่ถึงว่ะ ถ้าเราจะเข้าถึงให้ได้ ทุกคนไปก็ช่วยเหมือนญี่ปุ่นให้ได้ ไหนวะ ตายก่อนโอเค มาแล้ว สนขาดเกิดขึ้นแล้ว What the fuck เขาเป็นใครวะทิ้งมันทำไมวะ เฮ้ยออกดิเอาหน่อยดิ เฮ้ยเอาหน่อยนั่งด้วยก็ได้นั่งด้วย โอเค เพื่อนไอจะช่วยได้เพื่อน การพุ่งมันให้ได้ ในหมวดเนี้ยหมวดนี้มันยิงยากไป แต่ยิงได้อยู่อะ โอ้ยอเมริกาไอ้เจ้าเขตแดนมันไม่แตกเลยเหรอ เพื่อนมันยิงไม่โดนเพื่อน จุดยิงไม่โดนเราควรจะยิงที่อื่นนะ ทุกคนผมจะไป เสียสละให้ไปยิงหนึ่งหนึ่งผู้มันแบบหลายคนนะเนี่ยเพื่อนทำไรนี่มึงจะบันไซเหรอ เฮ้ยเพื่อนอย่าแล้วฉันอยู่กับนายยังไม่พี่จะทำสิ่งนี้ อ๋อที่ยิงเหรอโอเค บานซายิงเลยเพื่อนยิงเลยยิงกันจ้วยแล้วปึ้งปึ้งยิงแตกเลยไหนปล่อยเบิร์ดได้นะ ยิงให้เดี๋ยวเรายิงให้ เดี๋ยวนี่นายจะไปไหนแน่วะ ถามหน่อยฉันจะไปไหนฉันถามหน่อย เฮ้ย จอนี่มันมันไม่ได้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  ขอปากกาเฟก่อนนะมันไม่เห็นอะไรทุกอย่างเลย เห็นละนิดนึง เอาจริงเพื่อนนี่เราจะสายเรือ จะหายเยอะเลยเหรอไปได้เลย เมืองญี่ปุ่นก็มาแล้ว ปะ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 ยิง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  บังไฟ เออสนุกเว้ยสมัยนี้ก็ เราสุดเอ้ย นี่ชื่อว่าได้กี่ทีก็สนุกเว้ยเอ้ยช่วยดูดีกว่า เอียไม่รู้ว่าผมคือใครก็ เพื่อนอันนี้มึงมาเล่นในบอลหรือมาเล่นสงครามพวกนี้อันนี้ไม่ใช่บูล็อกเอาเฮ้ยชิหาย ซีอยู่ข้างหลังแท้ๆชิหายเอาจริงอะ ลาก่อนเพื่อนฉันจะไปแล้วเพื่อช่วยทุกคน กับสงครามมันไม่จบสิ้นที รู้แล้วว่าคลิปนี้น่าจะนานแหละว่าคลิปนี้ขอให้ มันสนุกก็พอนะครับ ยิงยิงยิงเอามา CPN ยิงเลยยิงเลย ไปแล้วเจอมือหนึ่งชิ้นทำลายมัน ปืนลาก่อนนะเพื่อน คนลาก่อนคือกูแหละเฮ้ยเหรอ ผมคิดได้วะถ้าเราขี่เรือแล้วไปกับกลางของมันก็ได้นี่ ใช่แล้วมีใครไปแล้วเจอเลยนะเฮ้ยเพื่อนเราด้วยเพื่อนเราด้วย โอ้เพื่อนเราด้วยวะ ผมคิดได้ว่าถ้าเราขี่เรือไปกับกลางพวกเมืองนี่นั่นได้แหละ เมืองนี่ก็ได้เว้ย เชื่อกระโดด ไปเฮ้ยเรามาด้วยไหม อะไรที่ปล่อยกี่เหรอ ไป ไอ้ช่วย ใครมากูวะเฮ้ยมาด้วยไหมมาด้วยไหม เจอกันเพื่อน ไม่อ่ะโอเคฉันไม่ต้องการเพื่อนแล้วไปดีกว่า มันจะเป็นการฐานที่ของอเมริกาแบบเอาเลย จะเปลี่ยนการไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยโอ้มึงกันเองนะ เฮ้ย มึงไกลนะเว้ย โอ้ งงแล้ว ใครยิงอะ อะ อะไรวะ ไปเลยเพื่อน เอ้ย ทำไมก็พูดอยู่อเมริกาวะ คนจีน จีนก็เป็น อะไรวะ จะพูดไงนะ เอ้ย ไม่ใช่จีนป่ะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็เอาเจริญให้ได้ เพื่อน ใครยิงวะ อ๋อ เนี่ยยิงเหรอ ฉันจะไปกับการเมือง เพราะฉันเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้ว เชื้อญี่ปุ่นที่ข้ามันกันเลิกเว้ย นี่เชื้อญี่ปุ่นจริง มีดาบซามูไรขอเพื่อของอิสราเอล ดาบปลอมเว้ย ฟันใครไม่อายแล้ว ไป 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 ทุกคน เมืองของอเมริกาถูกทำลายแล้ว ไปฐานแล้วกันแล้ว เพื่อนยิง เพื่อนยิง ยิงหน่อย เออ ดีมาก เรือมัน เรือข้อเสียคือมันช้าเว้ย ถ้าเป็นเครื่องบินมันเร็วกว่านะ ไปเลย ไปเลย โอ้ เดี๋ยวจัดการเลย ไม่สนใจแล้ว ไม่กลัวด้วย คนญี่ปุ่นก็ชนะให้ได้เว้ย ก็อาจจะมีไหมวะ มันจะมีเรือดำน้ำด้วย เรือดำน้ำเนี่ย เจอที่ชิบหายเลย ฉันไม่กลัวแล้ว ยิงเฮ้ย ยิงกันเลย ญี่ปุ่นก็เอาเจริญ ก็จริงวะ <coughs> ระบบของเนี่ย เจ้าอาวุธเนี่ย อาวุธนี้มันเอาไว้ยิงฆ่าเรือ 1,000 หรือการเรือดำน้ำก็ได้นะ มันกันได้อยู่ดี ไปกันเลย เราจะฝั่งนี้ชนะได้ ไปเลย เรือมาแล้ว โอ้ย ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงก็ขอชนเรือก็พอนะ ไปเลย ไปเลย อเมริกาก็ถูกทำลายให้ได้ อันนี้ผมคือพูดแบบเหมือนการแสดงว่าที่เรามาเล่นแค่อันนี้แมตช์เฉยๆครับ มันไม่คิดอะไรมาก เล่นแมตช์ให้สนุกพอ ทำลายได้แล้ว ทำลายได้แล้ว นี่ชนะแล้วเว้ย เย้ เอา เออ ส่งขานี่แล้วญี่ปุ่นชนะ ญี่ปุ่นชนะ เย้ ไอ้พวก โอ้ย เย้ ญี่ปุ่นชนะเว้ยคน ญี่ปุ่น อาหารที่ซูชิจะไม่ถูกทำลายแล้ว เรือลำงานก็ไม่ถูกทำลายด้วย ถ้าเราเลิกเกมใหม่ ใช่ เออ จริงมันจะมีเรือนะ มันจะมีเรือ หาเว้ย มันมีเรือแหละนะ เออ มันเป็นเรือแบบสองเว้ย มีเรือเครื่องบินและเรือรบเลย ว่าเรือรบดีกว่า นี่ไง เรือรบ นี่อย่างเท่เลยอะ เอ้ย เรือลงกูเนี่ย มันสายยิงนี่เลย ไปเลยนี่มาเนี่ย ปึ้ง นี่ นี่มาเนี่ยแหละ ชอบเลยมันลงมาเว้ย เอ้ย ฉันก็เป็นวินาทีแล้วฉันขอไปชมเบียร์นะ ชมแบบวิวแบบนี่ดีกว่า ใช่ โอเคเขาไปฐานที่สี่อะฐานที่สี่เพื่อน อย่าให้มันได้เด็กใหม่บ้างเว้ย ไปเป็นคือเป็นรถเว้ย เพราะว่าระวังด้วยคือเรือมันสามารถมันไหลด้วย แล้วก็ควรจะวันไปค่อยๆวันไปนะ โอเค นี่ทำก็โอเคก็แค่ เขาไม่ถามซีให้อื่นไปถามซีเองดีกว่า ชมวิวเนาะจะไม่ผู้ชมก็เห็นไม่น้ำแบบ ชมที่นี้มาครับ แล้วก็ ลูกน้องของเราเอ้ยไม่มาบ้าอะไร ก็อะไรวะมันเรียกไงว่าถ้าเป็นทหารก็ ทหารก็เขากำลังยึดทางอยู่แล้วก็ไป หนึ่งเฮ้ยบีบีด้วยเหรอเฮ้ยบีบีแล้วนี่ ไปกันเข้าไปกันเถอะ อันแน่หนึ่งโอ้ยระวังด้วยเพื่อน ชื่อหนูสามชื่อเท่มากครับ มันก็น่าเบื่อแหละมันไม่มีทำลายอ่ะ เยอะแล้วถามบี นี่ไงมันโอ้โหทางกระดิ่งก็มาเลยนะหลังด้วย เอ้ยมันถามบีถูกทำลายวะ โอเคโอเค โอ้ยดีว่า อ๋อโอเคโอเค ไม่อยากพูดเยอะเท่าไหร่แค่ไม่อยากให้ผู้ชมเบื่อก็ให้ผู้ชมไป เจอแล้วบ้างว่าเจอแล้วบ้างพี่ไม่พูดเยอะนะให้ดูเลย โอเค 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 หมดนี่นะ ขอพูดก่อนนิดนึง คือง่ายนะ การจะไปฐานบีได้มันก็จะยุ่งยากมากเลย มีใครจับภาพไหม โอเคดี อะไรฐานอะไรอ่ะเฮ้ยอเมริกาเหรอ โอ้โหคนฟอนฐานแล้ว เขาศึกใหญ่แล้วอเมริกา น่าจะถึงแหละไปเลยโก้ไปเลย ถ้าถึงแล้วยิงเลยทำลายได้ วิ่ง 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 มึงโลมาเลย เอาไปกินเถอะระเบิดน้อยนา อ้าวไม่ถึงเวนทำลายได้ไง เออทำลายได้หูสึกไหมวะ มาแล้วมาแล้วน้อยนามาอีกแล้วลูกที่สองขอให้โดนนะ น้อยนา น้อยนา น้อยนาปังโดนไอ้ดีครับ เย้ทหารอเมริกาไม่อยู่ทำลายแล้ว เพื่อนเราก็ผิดเนาะเออทำลายเอ้าเฮ้ยยิงทำไมอ่ะ ใครยิงวะ เพื่อนนี่นายกูจะไปนะเพื่อนนายกูไปถ่ายเอนะพี่ไปเลย จะไปทำลายมาดีมากเพื่อนไปเถอะ ตอนนี้ก็ไม่รู้อะหน่อยดีว่า ไม่เหมือนเพื่อนไปทำลายฐานบีเลย ไม่มันนี่ไปทำลายฐานมันเอเลย อีทำลายเถอะ จะทำลายอเมริกาด้วย ก็คือแค่แสดงอย่างเดียวอย่าคิดอะไรมากแค่เกม ทำลายให้ได้ อาวุธนี้ผมก็ใช้ไม่ได้เพราะมันยิงยากมากเลย ผมไม่ใช่หุ่นที่เก่งนะเว้ย นี่แหละ นี่แหละไม่โดนนะ เฮ้ยเพื่อนไปไหนอ๋อทานไม่โดนเหรอแต่น่าจะว่าไอ้ผู้แมลงสองวันนี้จะมายิงเราอายได้นะเพื่อน นายควรจะเข้าใจแล้วว่ามันยิงเราอายได้ ไม่หัวจะอยู่หรอ มันน่าจะมีเรือน้ำแหละถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะมีไหม อะไรอ่ะ เหมือนวานเลยเว้ย คนขอไปใช้อยู่นะไปเลย น้อยนาลูกพ่อ ลูกที่สามแล้วไปโอ้นี่คืออะไร มันไม่น่าจะไม่ถึงแหละแต่ขอดูก่อนคืออะไร อ้าวเรือน้ำว่ะ เรือน้ำของใครเนี่ย ว่าแค่ดูเฉยนะเพราะมันทำอะไรไม่ได้เพราะมันอยู่มันไกลเกินไป ชอบเหมือนโอเคโอ้จะได้อีกวะ แล้วใครยิงมาเพื่อน เพื่อนระวังกระสุนยิงมันระวังกระสุนยิงนะเว้ยมันอันตรายมาก โอเคไม่มีเรือน้ำมายิงเลยเรา มันก็จะมีเรื่องเฮ้ยบันไซมาแล้วไม่ใช่อเมริกามันไม่ใช่เหมือนญี่ปุ่น ไม่ใช่ถ้ามัน ไม่ญี่ปุ่นก็บานไซได้อเมริกาถ้าเราจะชนเรือเรามันก็เรียกว่าไงนะ โอ้โหเรือน้ำเชี่ยเยอะชิบหาย โอเคเดี๋ยวเขาจะไปเองเพื่อน ห้องดิเยอะชิบหายเลยว่ะเรือน้ำน่ะ เฮ้ย นี่นะทำลายหนึ่งชิ้น วู้ว่าไม่เอาชิบหายไง ผู้ชมผมคิดว่าผมน่าจะไม่รอดแล้ว อาจจะไม่รอดจริงเลย โอ้จริงดูดิมันเยอะมากนะ เฮ้ยก่อนที่จะตายจะขอล่าพวกแกไปกันด้วยนะ ไม่นะไม่เอานี้ ตายจะแก อีพวกอเมริกามา จมนี่ลอยแล้วอาย เอ้ย ไม่ใช่เราคิดได้แผนนึงเว้ยแล้วเราก็จะใช้เครื่องบินเป็นทำลายดีกว่า นี่ไงคือถังเครื่องบินเรา เราอยู่ที่ไหนนะเราอยู่ฐานซี คืออะไรใช่ไหมเนี่ย ได้ แล้วใครคือเจ้าของคีย์ล่ะ ใครคือเจ้าของอ๋อเจอแล้วขบวนอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปกันเอง ไม่ใช่ขอนะ เอางงเลยเอามึงยิงกูแล้วมึงได้ไงวะ ทำไมนะญี่ปุ่นจะช่วยมาแล้ว มาช่วยดูก่อน มาแล้วจ้ามาแล้ว นี่กินนั่นโอเค โอ้โหเว้ย โคตรนานเลย แล้วก็เป็นอากาศที่ดีนะ ไป ไม่หัวดีกว่าถ้าจะเสียสละก็ได้นะครับ ผมจะไปทำลายแล้วแต่ว่าน้ำมันจะพอไหมง่ายๆ ผมกลัวแค่เดี๋ยวน้ำมันไม่พอ ไปเถอะ ว่าเราผมคิดว่าเราทำลายฐาน A เว้ย ถ้าทำลายฐาน A ก็มันจะดีมากเยอะ ปีนขึ้นไปใหม่ดีกว่า ว่าขอตังค์ก็เยอะแล้ว นี่เป็นแพงเลย ไปเลย เพื่อญี่ปุ่นเพื่อมางะเพื่ออาหาร ของทูชิแล้วก็บิวสวยๆแบบไปบิวสวยๆกับโอสุกระจะไม่มาเสียเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ไกลจริงเนี่ย ส่วนมันเหมือนจะมีเครื่องบินมันทำลายผมได้เลยนะ ว่าผมคิดว่า มันน่าจะพอแหละ พอด้วยนะ จะพอนิดนึงนะ ว่าน่าจะพอไว้ทำลายได้เหมือนกันแหละ มาแล้วเว้ย คิดอันหนึ่งเว้ยถ้าเราทำลายฐานนี่ก็ดีนะ บางซ้ายเพื่อที่ปูดนี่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  นี่แน่ นี่ปล่อยขี้เลยปล่อยขี้เลย หมดแล้ว เอาเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย ยิงยิงยิงเอายิงไม่ได้ละโอ้ย สุดแล้วพอละยิงอะไรเลย ทำอะไรให้ได้ถังของอเมริกา นี่นะโอ้ระเบิดเนี่ย ไปไปไปเร็ว เยอะแล้วเพื่อน เดี๋ยวนี่แกนี่ว่าคนไทยชัวร์เขาชื่อไทยไง เฮ้ย อ๋อคนเอิมเออจริงเขามันจะมีลมไปเท่นะ จบสิ้นที เฮ้ย กูเหนื่อยเหลือเกินที่เราผ่านมาอะไรบ้างยิงอะไรบ้าง แต่ที่สุดก็จบสิ อ้าว อ้าวเฮ้ย มันเหยียบไม่ได้เหรอ เรายิงเพื่อนมันกำลังยึดเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันอย่างเงี้ยใครยิงวะ ไม่หัวนี่คือฐานท้ายที่จะไปทำลายของอเมริกาแล้ว อันนี้ผมไปถึงศึก สงครามโลกแล้วเว้ย ไม่ใช่อื่น อีกแล้วโอเค เออมาให้หน่อยขอหมดแล้ว โอเค เฮ้ย จริงดิไปกับเราจริงดิได้เลย เป็นฐานท้ายของอเมริกา นายจะว่านายจะไหวใช่ไหมเพื่อนฉันจะบันไซนะ บันไซก็หมายถึงว่าเสียสละ นายเอาจริงดิ นายไม่ฉันจะยิงไม่ยิงนี่เว้ยฉันยิงนี่แหละ นายจริงนี่นายจะเสี่ยงจริงดิ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนบันไซเพื่อน นี่นายคนที่กล้าเก่งนี่หว่า เป็นคนที่กล้าสุดเลยไปจัดการคนเดียวด้วยนะ ได้แล้วแพ้ ว่าแต่เฮ้อะไรวะเนี่ย เอาใช่เถอะโอ้ยเชี่ยเรือน้ำเยอะชิบหายเลย ไปมา เอ้ยทำร้ายได้แล้วเอ้ย นี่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  เอ้ยชิบหายแล้วยิงกูรวยชิบหายเลย โอ้ย ทำไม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 ปวดพวกมันปวดพวกมัน ก่อนที่จะตาย คือจริงอ่ะไอ้แม่เนี่ยถ้าเราอยู่ฝั่งไหนคืออายเว้ยเขามันดูขี้โกงเกิน ก็จริงอ่ะ ไปฐานเอดีครับ ก่อนมันขอทลายก่อนได้ไหมเพื่อน คนไทยใหญ่คนทลายเอ้ยใครยิงวะอ๋อเรือน้ำจะได้อยู่ คือไอ้มันอะไรเรือน้ำเยอะมันเยอะชิบหายเลยอะ เยอะด้วยนะ ฐานท้ายใช่ไหมนี่กล้าดีกว่า เพื่อนทำได้ยัง ยิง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 ทำไมเสร็จแล้วก็วิ่งเลยล่าเลย โอ้เยอะมากคือเบนแต่ว่าเราก็หลบได้พอ ไม่สังเกตใช่ไหม น่าไม่สังเกตแหละ เออใช่ไม่สังเกต โอ้แรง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 เกินแรงเกินโอ้ยิงยิงโอ้ย จะรอไปเนี่ย หลบซีแซดหลบซีแซดกูจะหลบได้ไหม อ้า โอ้ย นี่จะไปทางของที่ทางของอเมริกาได้ก็ยากขึ้นแล้ว วันนี้ผู้ชมสวัสดีครับ แต่ก็สู้ออกไง ถ้าใจไม่สู้เราจะเล่นทำไมอะ เราเพื่อญี่ปุ่นแล้ว ญี่ปุ่นมางักไง เฮ้ย ใครมากับเราไหม จริงดิคนไทยแรงที่นายจะกล้าหาญจริงดิคนไทยแรงเขาจะกล้าหาญนั่นเพื่อทุกคน ไปเลย ทำลาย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  นี่โอ้เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินจะโอเคพังหนึ่งชิ้น เราคนเยอะไหม เร็วเราไปเยอะเฮ้ยมันมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วยิงโบชิกลงลงกระสุนลงกระสุนแล้ว ลบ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  เอายานกู โอ้โหยานกู เร็วเร็วยานที่กูแพ้เราจะไม่แพ้สงครามนี่นะเข้า เพราะมันมีแค่น้อยนั่นเนี่ย เร็วเร็วเร็วอะไรยิงวะ ดูข้างหลังนี่มีอะไร มันดูไม่ได้ มาแล้วนี่ไงขาวที่ผมเอานานมาแล้วเดี๋ยวอย่าบอกว่าเรือดำน้ำมันมาจริง เดี๋ยวนะเออวะผมคิดได้ว่าไม่ใช่เรือดำน้ำวะ เรือดำน้ำมันก็ใช้ได้ดีวะ ทำไมไม่ใช้วะรู้มันจะช้าก็ใช้เถอะ เชื่อหายลืมไป น้ำอยู่ในถังมันก็เรือดำน้ำอ่ะมันก็ใช้ถังไว้เป็นฐานมันฐานของเราเลย มันเสียได้ถ้ามันอยู่เนี่ยมันจะเสียไม่ได้เว้ยโอ้โหลืมไปว่ามัน เฮ้ย ใครเนี่ย ไปดีกว่า โอ้ยก็เป็นเอ้าเป็นโดนเฮียอะไร โอ้ยมันเยอะหาย ทำรอยก่อนใกล้พังแล้วโอ้ยแหละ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 เหลือเกิน ไม่ทำร้ายเถอะแก ทำอะไรอะไรอะไรนี่ชนหนึ่งที นี่หายเถอะแกหายหนึ่งคาได้ของหนึ่งแล้ว อันที่ผลคือทำลาย อเมริกาสุด เฮ้ยเรือ1,000เรือคือ1,700 1,070แล้ววะ แล้วไม่รู้ว่าคลิปนี้อันไหนจบเนี่ยมัน ทีนี้ถ้าทำลายเสร็จก็จบนะเพราะมันนานแล้ว เดี๋ยวผู้ชมเบื่อ เฮ้ยฐานญี่ปุ่นเหรอ ผมฐานจริงนะมันผมอื้อก็คือ เดินน้ำมันจะเยอะไปไหนเนี่ย ตายเถอะแก อ้า อะไรหนึ่ง เย้คนผมชนะแล้ว คลิปนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าเล่นมาบ่อยแล้วคลิปนี้ก็ถ้าคลิปนี้คุณสนุกเดี๋ยวไม่ ถ้าคลิปนี้ถ้าคุณสนุกกับแมตช์นี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วอีกอ่านกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วจะค่อยเจอกันใหม่นะครับ บ้านทราย คลิปนี้สนุกก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ แล้วท้ายอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับบ๊ายบาย